ครับ ก็วันนี้มาเที่ยวบ้านลุงนะครับ บ้านสายพ่อเขียวเคียวนะครับ มีชุดแดงๆหลายตัวครับ ชุดนี้ ลุงชุดแดงๆนี่ที่ผมเอามาปล่อยเนาะใช่ไหม ผสมนี่หรือว่ามาเอามา
นี่รุ่นนี้มาปล่อยนี่
ใช่ไหม
นี่อยู่ในเนี่ย 5 6 7
ไอ้รุ่นนี้ก็ใช่มั้งเนี่ยตัวแดงๆนี่ก็ใช่มั้งเนาะ ชุดแรกไงเนี่ยชุดตัวเมียแดงๆแดงๆเงี้ย
เออเนี่ยตัวนี้
ชุดแรก โตเริ่มโตเนาะ
เนี่ยรุ่นพวกอยู่เนี่ย โตเร็วเหมือนกันเนี่ย ขันดีเหมือนกันเนี่ยนะ
เริ่มขันแล้ว เริ่มจะเป็นหนุ่มแล้ว บ้านใครเขาเลี้ยงห่านอะลุง บ้านใครเลี้ยงห่านอะ
มันจะติ๋ม
โอ้
แม่มันกำลังฟักอยู่